สวัสดีครับ มาเรียนรู้เกี่ยวกับการเซตตัว replication ในรูปแบบของ Transactional and Update Subscriptions นะครับ ซึ่งก็เป็นคลิปที่อยู่ในเนื้อหา Design High Transaction นะครับ ก็ก่อนอื่นผมก็ต้องมีการเตรียมนะฮะ lab ไว้ก่อนก็คือผมจะ create database ไว้สัก 2 ตัวนะ โดยในที่นี้ผมมี database ตัวแล้วตัวหนึ่งก็คืออยู่ที่ว่า MyDB กด key F5 นะครับทำการสร้างฐานข้อมูล ซึ่งแน่นอนครับว่าฐานข้อมูลที่สร้างก็จะไม่มี table ใดๆทั้งสิ้นนะครับ คราวนี้เราก็จะมาทำการ set replicate นะครับ โดยผมจะเข้าไปที่ replications แล้วก็ไปที่ local publications กดเมาส์ขวาเลือก new publications นะฮะจะมีwizard ปรากฏขึ้น เราก็คลิกที่ปุ่ม next นะครับ แล้วเราก็เลือกอะไรครับ MyDB ในที่นี้ผมเลือก Transactional Publication with Updatable Subscriptions คลิกที่ปุ่ม next เราเลือกอะไรครับ Table ทั้งหมดที่มีอยู่ แล้วก็คลิกที่ปุ่ม next เราไม่ filter table row นะฮะ เราก็คลิกที่ปุ่ม next เราสามารถที่จะกำหนดนะครับ create ตัวอะไรครับ snapshot agent แล้วก็ตั้งเวลานะให้ดำเนินการนะครับ คลิกที่ปุ่ม next พอหลังจากนั้นใน snapshot agent เราก็ต้องตั้งนะครับเป็น service เราก็ใส่อะไรครับ account เพื่อใช้ในการ start service คลิกที่โอเคไปนะฮะซึ่งเราจะใช้ในส่วนของอะไรครับ Queue Reader Agent Log Reader Agent นะครับ ด้วย Account เดียวกัน คลิกที่ปุ่ม next เราสามารถ create อะไรครับ key เก็บไว้ตัว script เก็บไว้นะฮะ คลิกที่ปุ่ม next เราก็ระบุชื่อไป next ระบุชื่อว่า mydb นะ publications finish ตรงนี้ก็คือเซตในส่วนของอะไรครับ ตัว publication เสร็จเรียบร้อย คลิกที่ปุ่ม close คราวนี้เราก็มา set subscription กดเมาส์ขวา new subscriptions คลิกที่ปุ่ม next เราก็จะเห็นว่ามี publication ที่เราสร้างขึ้นมา คลิกที่ปุ่ม next เราก็เลือกเป็นแบบอะไรครับ push subscription คลิกที่ปุ่ม next ระบุ database ที่เราต้องการรับข้อมูล คลิกที่ปุ่ม next นะครับ แล้วก็ให้สิทธิ์สร้าง service นะคลิกที่โอเค หลังจากนั้นคลิกปุ่ม next เรา run continuously next นะครับ เราก็บอกว่าให้มันอะไรครับ simultaneous commit change next นะเราก็ใส่รหัสผ่าน SA ตรงนี้เป็นสิทธิ์นะที่เอาไปเขียน next ให้ run immediately เลยตอนนี้เลยนะฮะคลิกที่ปุ่ม next แล้วก็ให้ create script next แล้วก็ finish.